ม่วนกันหน้ากาเจ้า
เป็นครั้งแรก ของโชว์ของเราด้วยก็ มาสนุกกันเยอะๆครับ
ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลยค่ะ ไม่เคยเล่นเชียงใหม่ในงานสงกรานต์เลยก็ตื่นเต้นแล้วก็บรรยากาศรอบๆในหน้ากาดสวนแก้วก็คนเยอะมาก ขอบคุณเชียงใหม่นะคะที่ ต้อนรับเราอย่างเป็นอย่างดีค่ะ
ม่วนกันหน้ากาดเจ้า
Cream on the crop in the venture sound. UK, Poland, we're all bouncing. Hold on tight, it's time for adventure.
สงกรานต์เชียงใหม่เนี่ยนะครับก็เรียกว่าม่วนจัดหน้ากาดสวนแก้วนี่จัดกันมาทุกปีเลยเป็นที่ที่แบบว่าวัยรุ่นเวลามาก็มาตรงนี้คนที่ไหนมาก็ต้องมาตรงนี้นะครับ
The middle, slap bang in the center. Shield your ears from the same old sound. Cream on the crop in the venture sound.
วันนี้มาเล่นงานสงกรานต์สนุกมากๆครับ
สนุกมากมากครับ
อิดขนาด ดีใจมากที่ได้มาประทับใจมากๆ อยากมาอีกนะครับ อยากมาอีกหลายๆครั้งก็วันนี้ดีใจมากขอให้ทุกคนสนุกกันมากๆนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ไทยครับผม
ม่วนกันหน้ากาดเจ้า
The Fun Factory.
สวัสดีครับผมแจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กนะครับเชียงใหม่นะฮะบอกตรงเลยว่าไม่เคยผิดหวังครับคนเชียงใหม่นะครับ1ครับเรียบร้อย2ครับสนุกสนานครับ enjoy กับศิลปินทำให้ศิลปินมีความสุขไปด้วยนะครับก็ขอให้ชาวเชียงใหม่ครับ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับผมรักษาประเพณีไทยแบบนี้เอาไว้นะครับและขอให้คนไทยรักกันมากยิ่งขึ้นนะครับผมจากใจผมแจ๊สชวนชื่นครับสวัสดีครับ
ม่วนกันหน้ากาเจ้า สวัสดีครับ พวกเรา The Yers ครับ ถ้าพูดถึงสงกรานต์เชียงใหม่นะฮะ ก็สนุกสนานอย่างแน่นอนครับ เพราะว่า เป็นที่เลื่องลือในวงการนะฮะว่าใครจะเล่นสงกรานต์เนี่ยต้องไปที่เชียงใหม่เท่านั้นฮะ
เล่นเล่นแบบว่ามีระเบียบเรียบร้อยแนบเนียนมาก
ขอให้ปีใหม่ไทยนี่ครับ ชาวเชียงใหม่ทุกคนครับขอให้มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับผม
Like a crazy.